และสาวๆค่ะนิดนึงนิดนึงเมื่อกี้พี่ฟ้าได้ยินมาว่าใกล้จะถึงวันเกิดของหนึ่ง member ใช่ไหมคะ วันเกิดใครคะ ใกล้ถึงวันเกิดใครคะ ใกล้ถึงวันเกิดแฮนน่าหรอ วันนี้อยู่พร้อมหน้าทั้ง 4EVE และ 4i แบบนี้ พิเศษ มามอบให้ โจเจ
เอ๊ะวิแฮนนา วันเกิด
อันนี้หาหรือยังอันนี้หาหรือยัง
ขอเวลานะคะทุกคนอยู่ในความสงบ แฮนนามีอะไรจะพูดไหม
โอเค
โอเค อะไรนะ ค่ะก็วันเกิดปีนี้ขอเจออ๋อไม่ใช่ ก็ขอบคุณทุกคนแล้วกันนะคะที่มาเซอร์ไพรส์วันนี้ไม่รู้จริงๆเลยว่าจะมาเซอร์ไพรส์ก็วันเกิดได้อีก3วันนะคะเราอวยพรอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณ4EVE ทีมงานแล้วก็ประธานค่ายนะคะที่เอ็นดูพวกเราสม่ำเสมอเนาะแล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคนนะคะ เห็นความตั้งใจของเราว่าเราแบบทุ่มเททำงานมากๆบางทีอาจจะมีตกหล่นบ้างแต่อยากให้ทุกคนเข้าใจนะคะว่าเราก็เต็มที่เรารับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หวังว่าปีนี้วันเกิดปีนี้เนาะและก็ปีหน้าให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามา 4EVE และทุกคนที่ฟังอยู่นะจุดๆนี้นะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าไปในชีวิตขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ